ด่านนี้ป่ะ
โอ้โหด้านนี้ซะด้วย
อีเกิลไหนอะ จ้ะ
อันนี้แกไม่รู้แกไม่ได้สไนแล้ว แต่พรายน้ำ100%แกเปิดตะแกรงให้นะ
ได้ได้ได้
โอเค อุ้ย
เปิดกล่องเลย
ติม
ยามเป็นอะไรอะหาของทนทาน
อ๋อฮะ
ถ้าโดนไล่แก๊งเหรอ
เนอะ no ยังไม่โดนไล่
ยามเปล่าถ้ายามโดนไล่ก็ต้องเซ็ตของ
ใช่ เดี๋ยวก็โอ้กระตุกนิดหน่อย อ่ะโอเค ยามหน้าแดงละ
ซับยามด้วยนะแก๊ง
แกนเซตพิธีอยู่ ไม่มีใครซับยาม ยังกำลังจุดธูป Help
เดี๋ยว
สงสารยามาก
ต้องช่วยละ
อ้าว กำลังเปิดน้ำให้เล่นอยู่เลย เขาไล่ใครอ่ะ
นี่นี่
โอเคโอเค เขาไล่พี่ตั้มใช่ปะ
ไม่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 
เป็นชุบยามแล้ว
น่าซ้ำยามปะ
ไม่เขาเอาเต็มมัน
จิ้มเหรอ
ใช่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 
ทำได้เข็มละ
อ่าประเด็นคือที่ได้เข็มเพราะว่าไอ้นี่ โอ้เป็นคนพูดไม่ออก ไอ้นี่ คือเขาตายตรงที่ชุบอะแกก็เลยชุบตรงนั้นเลย แล้วเขาก็ถือเลยพอดี เยอะไปไหน skill check
เป็น skill check ปะ
แกได้เสียงอะ
แล้วคือ แล้วคือแม่งคือกดไปพลาดเลยอะ ไอตอนที่เอามาเนี่ยคือกดพลาดชิบหายเลยไอ perk เคี้ยนั่นอะ
พี่ตั้มเอา perk โยนเกม อะไรแกก็กดไปทั่วน่ะ โอเค แต่ติมจูเก่งนะเนี่ยแกชมถึงอย่างเงี้ยเออตายเลยเออตายเลย กินชมใครไม่เคยอยู่ดีหรอก
อยู่พี่
แกโสดอยู่นะ ขอโสดกัน
วันแรกคนสวดคนสวดพี่
เอ๊ะ โอ้ยตัง
แก๊งแก๊ง แก๊งอยู่ไหน
ไม่เขาไม่ทำแก๊ง watch out เออแก๊งเริ่มเปลี่ยนอีกแกไม่มีใครเข้าใจคำว่า watch out เลยอ่ะ
พี่
โอเคโอเคเดี๋ยวแกโสดต่อ เอ๊ะเสียงมันใกล้
นี่
ยังสวดอยู่นะ เสียงมันใกล้อะ หืม
ใช่
ไม่เกมไม่กลัวหรอก
ไม่เอาตา แม่เด็กดื้อ
อ่อนให้ด้วยนะเหรอเข้ามา
เออเออเออเต๋อเหมือนกัน โอ้ยโดนพาส้นเท้า
ใช่
อ่ะ แล้วผีก็ไม่ไล่ก็วอชเอาไปเลย
รัน
ลั่น
พยายาม
โอเค อีกที่99แล้วพี่ ยามหน้าแดงเลยกัน ไปจุด เอ้ย เอ้ย
ขาวขาว ทีนี้
กันขอสวดก่อน เสียงอะไรเนี่ย
ร้อยวันร้อยวันพันปีต้าไม่เคยเห็นพี่เล่นยูริไง
<laughs> จริง
เพราะพี่ไม่เพราะตอนนี้คือ เพราะแต่ก่อนพี่เล่นบ่อยไล่ยาม
เขาไล่ใครอ่ะ
เมนหลักพี่เลยนะยูริอะ
พี่ตั้มไปจุดเลย
กลาง
I'm already นะ
โอ้พี่ทีแตกมันเช็คขึ้นอ่ะ ขาว สดสดได้ขาว พี่รอบัตรรัดอะ
skill check ทำพ่อเธอเหรอ
แก๊งตู้หมดแล้วเหรอ
ตัวหมดแล้ว
โลดำละ
เอาเป็นว่าหาเลือดก่อนแล้วกัน
นี่แก๊งหรือตู้ตัวนี้เออแก๊งเราเดี๋ยวล่อมานะ
ได้
<laughs> ล่อมาแล้วเปิดตู้ ตกเลยไอ้เหี้ยเปิดนึกว่าเดดบาย
ชอบผีตัวนี้ได้กัน
ขอใช้ในอยเถอะไอ้ ตันตู้นะ
เจออีกนะ
มาขำๆเนาะเปิร์ก
พี่ตั้มเอาไหมเอาไหม
มีเหรอไล่แก๊งเหรอ
เมื่อกี้ไล่ตอนนี้ไม่ไล่แล้ว
หาให้เพื่อนหาเลย เซตพิธีใหม่ก็ได้นะ โอ้โหยามได้เข็มได้เข็มกันรัวๆหน้าขาวหมดแล้วอะ พี่ได้ไหมนะโอ้พี่ก็ได้ของตันแล้วอย่างเนี้ย
เลือดอยู่ไหนอ่ะยังอยากเลือด
แกงแก้วนี่ ใครโดนไล่วะ
อ๋อโอเคโอเค ก็ไม่โดนไล่นะ
ลงตัว แกงล่อตรงนี้
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
มาแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยมาพี่มาพี่มา
แป๊บนึง ไม่ครับไปฟับพิธี
เออเช็คขึ้นนะ เอา งั้นพี่ก็เอาเช็คในตู้เอาแต้มแล้วกันถ้างั้นนะ
อ๋ออ๋อ ฟาดโลฉลาดจริงเลยเรา พี่ตั้มจัดการมัน พี่ตั้มคุณถือประคำแต่คุณไม่ออฟใช้อะ
พี่หิวแต้มไงล่ะ
โอ้พี่ตั้มหิวแต่มะ โอ้ตัวนั้นใจเย็นนะ
ตู้ก็ว่าเสียงเช็คใช่
ใช่ใช่ใช่
แกงเล่าเนี่ยนะ
เออเกณฑ์ฉลาดจังเลยเนาะ แล้วต้าก็ เออ โอเค มา
ไม่ทันละ
ได้เงินเท่าไหร่นะ
มันต้องต้นเกมเว้ยหลังเกมคือไม่ได้แล้วอะ ถ้าต้นเกมอะได้ <laughs> โอเค โอเคนี่คืออะไรจะตายเหรอ แกง
อยู่นี่อยู่นี่
มานี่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  ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แก๊งนี่มาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้แก๊ง พี่พัน เรียบร้อย <laughs> ตันตู้ได้เฉย
แน่
ได้บายได้บาย สะใจว่ะเอ้ยชอบว่ะชอบว่ะเออน่าทำคอนเทนต์นะเนี่ยแต่ไปหาอาชีพเนี่ยเออ
<laughs>
ล่อมานี่ล่อมานี่มีตามตู้มีตามตู้อะไรเงี้ย
ยังไม่โดนยังไม่โดน
มันถึงไม่มันถึงตอนที่แบบนั่นไง แกงมาคำมาคำ
โอเคโอเค เขาเอาใครอ่ะ เขาเอายามเขาเอายาม
ยาม ตายน่ะ
อ้าวอ้าว
ตาย
อ้าว
ลาช็อตอะเห็นปะ
อะไรอ่ะ
หิวแต้ม <laughs> เฮ้ยแต่
โอ้โห
ฮาดีนะล่อมาปุ๊บแล้วตันตู้
ใช้โล่ โอ้แล้วต้าเขาใช้โล่เลยปะหรือว่าต้าเขาตกใจอ่ะอยากรู้มากเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ ต้องดูในไลฟ์อ่ะต้องไปดูย้อนดูในไลฟ์อ่ะ
ไม่ได้อ่ะ <laughs> โอ้ไม่ได้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่ฮาจริงแต่ฮาจริงวิ่งมาปุ๊บแล้วแบบตันตู้เหมือนได้บายอ่ะ
เขาคงตกใจอ่ะเออ
โอ้ถ้าแต้มโอ้ถ้าแก๊งได้แต้ม900เลยนะ
โห